โอเคครับผมวันนี้ก็มาแจกรีเชนเหมือนเดิมนะครับผม นี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็สวยๆนะเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ นี่เนาะ ก็สวยอยู่นะครับ ผมพาไปที่นี่ดีกว่า สวยนะครับเอาไว้ถ่าย รูปนะครับ สวยมาก นะ นี่ครับผม โอ้ย <coughs> ครับเดี๋ยวมาดูภาพนะครับ นี่นะผม นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ ภาพมันก็จะมา ประมาณนี้นะครับ สวยเนาะผมว่า นี่ครับ สวยมาก นี่นะครับ ผมจะแจกไว้ ในดิสนะครับ อยู่ใต้คลิปเลย ผมแจกไว้นะครับ นี่เนาะ สวยเนาะ สวยมากผมบอกเลย ผมขอลองต่อยเลยนะ มาแล้วพี่ชาย โอ้โหแม่งต่อยพลาดว่ะ ต่อยไม่ได้ โอ้โหแม่งต่อยพลาดอีกแล้ว นี่เนาะ เชี่ยเหมือนโคตรจมอ่ะ นี่ครับ โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันครับ